Good afternoon <laughs> หัว อุ้ย ใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวก นี่วันนี้เราจะมาอยู่ที่ไหนคะหนูพิมพ์อยู่ไหนคะวันนี้โอ้โห เห็นไหมคะข้างล่างกลับกล้องยังไงอะ กลับกล้องยังไงอะ กลับกล้องไม่เป็นอะ จะให้ดูค่ะจะให้ดูจะให้ดูวิวนะคะเห็นไหมคะเนี่ยนะคะ วิวค่ะ วิวค่ะ สามร้อยหกสิบองศา นี่นะคะ วิวค่ะวิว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  สามร้อยหกสิบองศา เห็นไหมคะ สวยไหมคะ นั่นน่ะเขียวเขียวอย่างนั้นน่ะคือทิวเขาใหญ่เลยนะนั่นน่ะเขาใหญ่หมดเลยนั่นน่ะเราอยู่เนี่ยค่ะเราอยู่ฝั่งนี้นู่นฝั่งนู้นคือวังน้ำเขียวนู่นเลยนะนะ ข้ามเขาลูกนู้นไปวังน้ำเขียว เห็นไหมคะ สวยมากวันนี้ฟ้าเปิดมากเลยอ่ะเปิดสุดๆฟ้าสวยจริงๆเลย ดูสิคะ อ่ะเห็นไหม ร้อน ที่นี่คือ เอ่อเมื่อก่อนจะสร้างเป็นพระมหาเจดีย์นะคะไทยลังกา ซึ่ง หนูพิมพ์ มาริเริ่มไว้ตั้งแต่ ล่า เป็นเป็นสิบกว่าปีที่แล้วนู่นนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ ตั้งแต่ ตั้งแต่ตัดถนนหาทางขึ้นเขานี้มา จะเล่าให้ฟัง นี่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 อยู่ข้างบนเห็นไหม นี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะถ่ายจากข้างล่างขึ้นไปให้ดูนะคะ จะเล่าประวัติก็ไม่รู้จะเล่าจะเล่ายังไงเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะแดดมันแดดมันเยอะมากเลย แรงแรง นี่นะคะเริ่มต้นจากการที่ หากับหลวงปู่ค่ะ มาเจอวัดนี้ ปีครั้งปีแรกครั้งแรกคือเป็นเป็นหลวงปู่เพิ่งมาอยู่ที่ที่นี่ค่ะแล้วเป็นกฐินตกค้าง ก็ มาซื้อที่กันแถวนี้ค่ะมาหาที่หาซื้อที่แถวละแวกนี้แหละแล้วก็ก็เลยพากันมากราบที่วัดอาจารย์พามา ก็เลยเป็นกฐินตกค้างก็เลยได้ หลวงปู่บอกเนี่ยปีนี้ไม่มีใครรับกฐินที่นี่เลยมันเป็นกฐินตกค้างซึ่ง เวลาเหลืออยู่ประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆเองค่ะก็ไม่พูดอะไรมากโอเคหนูพิมพ์รับ เป็นคนรับเองกฐิน รับกฐินแล้วก็กลับไป ซื้อทุกอย่างเลยค่ะ ซื้อ ซื้อ ซื้อเครื่องกฐินซื้ออะไรแล้วก็บอกบุญไปนะคะบอกบุญจะพอแค่บอกบุญกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยได้เงินก็แค่สี่หมื่นห้า ตอนนั้นนะคะได้เงินแค่สี่หมื่นห้าพอหลังจากนั้นมาเสร็จปุ๊บก็ อืม เอา มาถวายกฐิน ก็รอบสองจัดมาใหม่บอกเจ้านาย ชวนเจ้านายมามาทำบุญที่นี่ก็ได้มาอีกสี่แสนกว่ารอบสามได้มาหกแสนกว่าก็ทีนี้ค่ะพอได้เงินเริ่มจากสี่แสนกว่าเนี่ยค่ะก็เริ่มหาทาง ตัดถนนค่ะทำถนน เอารถแมคโครขึ้นมาเพื่อเกลี่ยทางเพื่อว่าจะเปิดทางขึ้นเขาอะค่ะขึ้นมาอยู่บนยอดเขาเนี่ย ก็ ก็เปิดทางได้สำเร็จมาแล้วก็พอหลังจากนั้นมาก็ รอบที่หนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่ได้มาล้านกว่าบาท รอบสี่ได้มาล้านกว่าบาทแล้วก็เราก็จะมีสะพานบุญที่เรานำมานะคะที่เราบอกแล้วเขาก็มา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 กันเลยมาอย่างเงี้ยที่นี่คือยอดเขาภูเงินมาแล้วคำว่าภูเงินนะคะเป็นภูเงินกองเงินกองทองและที่ บนยอดเขาแห่งนี้ก็คือ มันเป็นพลังจักรวาลคือเปิดมากพลังจักรวาล เปิดแบบ ถ้าใครได้มาสัมผัสนะคะ เขาจะรู้เองอะค่ะว่าที่นี่ค่ะถ้าจิตเรานิ่ง เป็นกุศลนะคะจิตนิ่งเป็นกุศลอธิษฐานจิตถึงเบื้องบนพลังจักรวาลจุดศูนย์กลางแห่งจักรวาล เทพเทวดา พรหมเทพเทวดาทั้งหมด จะมาร่วมอนุโมทนาบุญกับกับเราวันนี้เรามีโอกาสนะคะ หนูพิมพ์มีโอกาสมามาที่มาที่นี่มาบวงสรวงขอพรเนาะขอพร แล้วก็ เอ่อ มากราบหลวงปู่ ชีวิตจะได้ดีขึ้นไง แต่จะบอกว่าโอเคพอหลังจากนั้นมันก็คือสายสายบุญนะคะก็มามาเริ่มกันสร้างนี่นะคะนั่งอยู่นะคะ สร้าง อยู่บนยอดภูนะคะยอดเขาเลย บอกเลยนะคะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆพายุวันที่ลงวันที่ลงเอ่อลงลงเสาเอกเหรอเขาเรียกว่าลงรากฐานของพระมหาเจดีย์แต่คณะสงฆ์ลงมติ ให้ที่นี่เป็น พระอุโบสถค่ะ เป็นพระอุโบสถนี่คือข้างในนะคะเนี่ยข้างใน เนี่ยค่ะกำลังสร้างอยู่ ข้างบนข้างบนเนี่ยค่ะ จะ นำองค์พระบรมสารีริกธาตุ ที่องค์สมเด็จพระสังฆราชจากประเทศศรีลังกา ประทานมาให้ที่นี่นะคะ หนักนะเนี่ย ไม้มาจากไหนไม่รู้เนี่ยประตูเนี่ยหนักมากเลย หนักจริงๆค่ะ นะคะก็เดี๋ยวก็ จะมากลับมา ร่วม สร้างไม่ใช่ร่วมสร้างสิ ก็มาช่วยกันสร้างให้เสร็จเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ใกล้เสร็จละใกล้ใกล้จะใกล้จะ เห็น ความสวยงาม ของพระมหาเจดีย์แล้วค่ะ นะคะ นี่เห็นไหมคะข้างล่าง รอหลวงปู่ค่ะรอหลวงปู่ รอหลวงปู่ขึ้นมา อ่ะข้างล่างก็เตรียมเสร็จแล้ว นะคะ ลมดีดีลมเย็นเย็นชอบนะชอบมาแต่ช่วงนี้จะช่วงบ่ายๆอะค่ะ อ้าย ลมเย็นมาก โอ้ยหัว กระเซาะกระเซิงไปหมดเลย อ้าย อืมเห็นไหมคะ บรรยากาศ โอเคนะคะแล้วยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะคะเดี๋ยวหลวงปู่ขึ้นมาละ บ๊ายบาย